หลานเอ้ย ตาอยากชวนหลานมาลองมองเรื่องความอ่อนโยนกันนะจ๊ะ หลายคนอาจจะคิดว่าความอ่อนโยนนั้นเป็นเรื่องของความอ่อนแอ แต่หลานรู้ไหมว่าจริงๆ แล้ว มันคือพลังที่ค่อยๆ เปลี่ยนโลกใบนี้เลยนะ ไม่ใช่ด้วยความเร็วหรือความรุนแรงหรอกจ้ะ แต่มันเปลี่ยนด้วยความลึกซึ้งที่ซึมซับเข้าไปในใจเราทีละน้อย แล้วก็แผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ การที่เราจะอ่อนโยนกับใครต่อใครได้ดีที่สุด ก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนี่แหละ ตาอยากให้หลานลองนึกดูนะว่า ที่ผ่านมาเราได้ให้ของขวัญกับตัวเองบ้างหรือเปล่า ของขวัญที่ใจเราเฝ้ารอคอยมานานแล้วนั่นน่ะ ก็คือการที่เราอ่อนโยนกับตัวเองนี่แหละจ้ะ การให้อภัยตัวเองบ้างในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ การยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีผิดพลาดได้ มีเหนื่อยได้บ้าง ลองพักกายพักใจบ้างนะหลาน ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป ให้ความอ่อนโยนเป็นเพื่อนเดินทางของเรานะจ๊ะ วันนี้ตาอยากชวนหลานนะจ๊ะ ลองค่อยๆ สัมผัสความรู้สึกอ่อนโยนกับตัวเองดูสักนิดนะ และหลานจะพบว่าโลกข้างในของหลานจะสงบขึ้นมากเลย